แข็งระหว่างดื้อกับใจแข็งนะมันจึงไม่ค่อยมี มีอะไรคะดื้อกับแข็งน่ะมันจะมาอยู่ใกล้กันไม่ได้ก็เลยจะต้องห่างกันเห็นไหมคะอ่าก็เลยให้เอาอาทิตย์อยู่โน่นแล้วก็เสาร์อยู่นี่ซะนะทีนี้คนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรคนเกิดวันเสาร์มักเป็นคนที่ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เวลาผู้ใหญ่เห็นแล้วจะมีแต่คนรักคนชอบเมตตาเกื้อกูลหรือสงสารนะคะดังนั้นคนเกิดวันเสาร์มักเป็นที่รู้จักของคนทั้งหลายเวลาและคนเกิดวันเสาร์มักเป็นคนเจรจาพาทีแต่เป็นคนที่ได้ดีเพราะความโง่ๆของตัวเอง อ่าไม่ได้เกิดจากความเฉลียวฉลาดอ้าวอาที่เช่นสมมติว่าคนเกิดวันเสาร์จะไปสอบครูอ่าสมมติอย่างนี้นะจะไปสอบครูอ่านหนังสือมาทุกอย่างแล้วอ่านหนังสือมาทุกเล่มเลยแต่พอเวลาข้อสอบมันออกมันกลับไม่ไปออกในตัวหนังสือแต่มันออกเป็นเรื่องเล่าต่างๆอย่างเงี้ยและไอ้คนเกิดวันเสาร์นี้มันมั่วมั่วแบบถูกด้วยนะอ่าในลักษณะคนเกิดวันเสาร์มั่วแบบถูกเพราะมีอะไรคะเพราะคนเกิดวันเสาร์เขามีฐานคติความเชื่อว่ามีเทวดารักษาเทวดานั้นก็คืออะไรคะถ้าคนปางประจำวันเสาร์คืออะไรคะ พญานาคนะคะดังนั้นคนเกิดวันเสาร์เนี่ยมักมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อกูลแต่เป็นคนเฉลียวฉลาดแต่ไม่ได้ดีเพราะตัวเองแต่จะได้ดีเพราะคนอื่นจำไว้นะคะดังนั้นพระพุทธเจ้าแม้แต่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วแต่ก็ยังมีสัตว์เดรัจฉานมาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนอยู่ในช่วงครั้งหนึ่งที่เกิดพายุเข้ามาตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เกิดพายุมาและพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ฝนตกตลอดถ้าฝนตกตลอดคิดด้วยว่ากายสังขารของคนมันจะเจ็บไข้ได้ป่วยไหมเป็นแน่นอนนะคะตากฝนแค่ชั่วโมงเดียวเธอก็เป็นไข้แล้วอันนี้ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนที่พระพุทธเจ้ากำลังเข้าสู่ เข้าสู่วิมุตติสุขนะคะเข้าสู่เขาเรียกว่าเป็นการเข้าสมาธิระดับลึกนะคะดังนั้นก็ต้องเข้าให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้แล้วก็อยู่ในสมาธินั้นตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนดังนั้นพญามุจลินที่อยู่ในแม่น้ำเนรัญชราก็เลยมองเห็นการประพฤติปฏิบัติของพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสทีนี้รู้ว่าฝนกำลังจะตกมาพญานาคมุจลินเนี่ยก็เลยได้เลื้อยขึ้นมาจากแม่น้ำเนรัญชราแล้วก็มาขบ นะคะใหญ่เหมือนอนาคอนดาอันนี้เป็นรูปสมมติเพื่อให้เราเห็นพระพุทธเจ้าชัดเจนเท่านั้นนะคะแต่มีศิลปะหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้านั่งแล้วก็มีงูเนี่ยนะคะเลื้อยมาเนี่ยจนถึงพระอุระก็คือเสมอหน้าอกพระพุทธเจ้านะคะพูดง่ายๆก็คืองูเนี่ยจะมาพันกันประมาณเจ็ดรอบแล้วก็สูงถึงหน้าอกของพระพุทธเจ้าแล้วก็เอา หัวของตัวเองเนี่ยมากุมไว้บนพระเศียรของพระพุทธเจ้าเพื่อให้ความอบอุ่นนะคะกับพระพุทธเจ้าตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนดังนั้น เมื่อพายุได้คลายออกไปแล้วนะคะพญานาคมุจลินนี้ก็ลงไปสู่แม่น้ำตามเดิมนะคะด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ได้ทำกับพระพุทธเจ้าพญามุจลินถือว่าเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มากที่สุดนะคะใน ในบรรดาพญานาคทั้งหมดเพราะว่าพญานาคมุจลินเนี่ยนะคะเขาเคยทำบุญกับพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์แล้วพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพญามุจลินเนี่ยเป็นเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์เวลารู้ว่าพระอรหันต์จะเสด็จไปที่ไหนเนี่ยพญานาคองค์นี้จะรู้และจะแปลงกายเป็นคนแล้วก็เพื่อที่จะไปช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะว่าทำไมคะเพราะว่าพญานาคอายุของพญานาคเนี่ยไม่เหมือนอายุบนโลกมนุษย์นะจำไว้นะคะหนึ่งวันของพญานาคเท่ากับโลกมนุษย์หนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วพญานาคจะต้องอยู่เท่าไหร่คะสมมติว่าพญานาคตนหนึ่งต้องมีอายุ สามพัน ปี ห้าพัน ปี หนึ่งหมื่น ปีเอาสมมติอย่างเงี้ยแล้ว หนึ่งหมื่น ปีของเขาอ่ะหนึ่งปีของเขาอ่าหนึ่งวันของเขาเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบปีของโลกเราแล้วหนึ่งปีของเขาอ่ะมันจะเท่าไหร่สองปีสามปีจนถึง หนึ่งพัน ปีมันจะเท่าไหร่ดังนั้นการไปเกิดเป็นพญานาคจึงเสียเวลามากดังนั้นพญานาคจึงมาถามพระพุทธเจ้าว่าทำอย่างไรตนเองจะพ้นจากอัตภาพของพญานาคจะฆ่าตัวตายได้ไหมนะเคยมีพญานาคมาถามพระพุทธเจ้าว่าจะฆ่าตัวตายได้ไหมจะเบื่อยาตายได้ไหมจะกินโพลิดอนตายได้ไหมเออแล้วฉันจะไปผูกคอตายแล้วฉันจะไปเกิดเป็นมนุษย์ได้หรือเปล่าเพราะพญานาคเขาอยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์มากเพราะมนุษย์เนี่ยทำบุญได้สร้างบุญสร้างบารมีและมาบวชในพุทธศาสนาได้แต่พญานาคทำไม่ได้นะคะดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่มีอะไรเลยที่สามารถมาฆ่าให้พญานาคตายได้ นี่คือความเป็นพญานาคที่ไม่มีใครฆ่าตายนะคะไปผูกคอตายไปกินยาโพลิดอนก็ไม่ตายอ่ะเธอจะต้องตายเองตามธรรมชาติของเธอดังนั้นพญานาคเมื่อเกิดมาเป็นเป็นนาคแล้วก็เลยจะต้องอยู่ในอัตภาพของความเป็นนาคไปแต่ทีนี้พญานาคก็เลยมาถามพระพุทธเจ้าว่าแล้วจะทำอย่างไรตนเองจึงจะสามารถเกิดไปเป็นมนุษย์ได้นะพระพุทธเจ้าก็เลยให้อุบายว่าถ้าอย่างนั้นพญานาคจะต้องรักษาอุโบสถศีล อ่าจะต้องรักษาอุโบสถศีลแล้วก็ขึ้นไปช่วยเหลือผู้คนนะคะดังนั้นทุกวันพระนะคะพญานาคก็จะต้องขดโดยไม่กินอาหารอยู่ในถ้ำของตนเองเราจึงเห็นพวกงูจำศีลกบจำศีลเห็นไหมคะอ่าเพราะว่าบริวารของพญานาคเขาก็ต้องปฏิบัติตามนะบริวารอ่าพระอ่าเขาเรียกว่าหัวหน้าของผีคือใครคะ หัวหน้าของผีคือใคร อ่าหัวหน้าของผีอ่าหัวหน้าของมนุษย์คือใครคือพระราชาใช่ไหมหัวหน้าของผีคือใครคะท้าวเวสสุวรรณ อ่าท้าวเวสสุวรรณเป็นหัวหน้าของผีหรือเป็นจอมแห่งผีนะคะดังนั้นถ้าที่ไหนก็ตามที่มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณอยู่บริวารของเขาเหล่านั้นจะต้องให้ความเคารพยำเกรงและดูแลผู้คนดังนั้นท้าวเวสสุวรรณจึงบอกว่าถ้าที่ใดก็ตามมีสัญลักษณ์ของข้าพระองค์อยู่พวกผีต่างๆจะไม่กล้าทำอันตรายเขาเหล่านั้นเลยนะคะแล้วก็ แม้แต่ท้าวเวสสุวรรณก็ยังเคยมาให้คาถาพระพุทธเจ้าว่าให้พระสาวกนี่ไปสวดมนต์นี้ในป่าถ้าสวดมนต์นี้แล้วก็คือพูดผีปีศาจก็จะไม่สามารถทำอันตรายได้ดังนั้นจอมแห่งนาคราชก็คือพญามุจลินนะคะเวลาหัวหน้าเขาถือศีลปฏิบัติธรรมลูกน้องเขาก็ต้องปฏิบัติตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะเขาก็ต้องทำตามปฏิบัติตามอ่าทำไมหิวน้ำเร็วแท้ อ่าให้เวลาห้านาทีนะรีบไปรีบมานะ
ตามมาให้ทันนะ
อ่าโอเคจุดแรกของเราต่อไปเอาจุดที่สองใน